ตายแล้วคุณหนู ทำอะไรน่ะ อย่านะคะ อันตรายอย่า
ระวังครับ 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 คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะหมอที่ช่วยชีวิตฉันนะขอบคุณมากนะ
ทำอะไรคะคุณหนู นี่มันอันตรายนะคะ
ผมอยากให้คุณกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โอ๊ย ไม่เอาอ่ะ หนูไม่ได้เป็นอะไรแล้วจริงๆหนูไม่ไปหรอกโรงพยาบาลอ่ะไปทีไรก็ให้กินแต่ยาอะไรก็ไม่รู้กินแล้วก็หลับทุกทีเลย ไม่ไป
ยาอะไรเหรอครับ
ก็ยาที่โรงพยาบาลนั่นแหละจ้ะ ยาอะไรก็ไม่รู้นะกินแล้วก็หลับตลอดเลยอ่ะหลับทุกทีเลยไม่เอาแล้ว
ขอให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะคุณหมอ
คุณวิการดาครับ ผมจะเชื่อว่าคุณหายดี ไม่ต้องกลับไปรักษาตัว ต่อเมื่อคุณเลิกปฏิเสธตัวเอง คุณต้องยอมรับว่าคุณคือวิการดา ไม่อย่างนั้น ผมก็ต้องเอาคุณกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล คุณเข้าใจไหมครับ
งั้นก็หมายความว่า หนูต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคุณผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
คุณหมอคะนี่ค่ะ
ผมขอกลับไปตรวจให้แน่ใจอีกทีดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้คุณไม่ต้องกินยาแล้วนะครับ
จริงเหรอจ๊ะ หนูไม่ต้องกินยานี้แล้วจริงๆเหรอจ๊ะ เห็นไหมป้าหนูบอกแล้วว่าหนูหายดีแล้วหนูไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ถ้าอย่างนั้น หนูก็กลับบ้านของหนูได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าหนูหายดีแล้วหนูกลับบ้านของหนูได้แล้วใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
เห็นไหมคะคุณหมอเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ใช่ไหมจ๊ะ หนูกลับบ้านของหนูได้แล้ว หนูกลับบ้านหนูได้แล้ว ไม่ต้องกินยาแล้ว